ฉันเอากุ้งและผลไม้ คุณน่าทึ่งมากที่นี่ กับที่นี่ คนรวยก็ไถนาได้ ฉันปฏิบัติต่อชาวนาของโลกขอบคุณ สิ่งที่คุณพูดนั้นเป็นความจริง เป็นความจริงอย่างแน่นอน กุ้งกัวกองออกแบบในลูกแพร ไม่รู้กี่ครั้งกว่าความสุขของเรา และประหยัดแรงงานมาก เรื่องนี้ต้องไม่รั่วไหล คุณลงไปก่อน นาที่มีคุณธรรม คุณเห็นลุงฉันกำลังจะลงมา ไม่เคยมีไฟแก๊สในชีวิตของฉัน ตอนเด็กๆสู้ต่อ ไม่ดังเท่าแม่ทัพเก่าพวกนั้น เจ้าหน้าที่คนนี้คือยามิซุมิ กริ้งที่น่าสงสาร ลุงฉันไล่ประโยชน์มาเกือบทั้งชีวิต คุณเห็นไหมว่าคราวนี้คุณลุงอยู่ในไฟแก๊ส คุณแค่พูดกับสาย นี่คือสิ่งที่ฉันทำกับคุณ นี่ไม่เป็นปัญหาค่ะ ไม่เป็นไรที่จะบอกว่ามันถูกพัฒนาโดยอาจารย์จางทั้งหมด คุณคิดว่าฉันไม่ต้องการ มันคือทั้งหมดที่ฉันพัฒนาขึ้นและคนอื่นนต้องเชื่อ ไถพวนเพื่อรับใช้ นั้นให้ลุงช่วยก่อนก็ได้ ไม่ครอบครัวของสามีฉันอยู่ที่นั่น น้าเจ็ดและน้าแปดคนอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมด ลูกเขยของฉันต้องอยู่ในไฟแก๊ส คุณต้องพูดอย่างนั้น เราต้องคุยกันดีๆ คุณไปทำงานเมื่อคืนก่อน ไม่ได้ แต่ต้องบัตรของขวัญของครอบครัวทาสอจริงๆ ไม่คุณไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร แน่นอนฉันรู้ว่าคุณไม่ได้เคลื่อนไหว แต่ยูชิเบาเลนและคนอื่นนนได้สัมผัสมัน เขาเป็นลูกเขยของคุณ คุณไปหาเขา พูดแบบนี้กับฉันทำไม ยูจิเบาเลนเป็นพี่ชายที่สาบานของคุณ ถ้าลูกสาวของฉันอยู่ต้องรู้เรื่องนี้ มันจะเป็นยังไง จากนั้นฉันก็เติมเชื้อเพลิงลงในกองไฟและพูดสองสามคำ ยูทองยังสามารถอยู่กับไฮซีตัวใหญ่ได้หรือไม่ จุดบอดบนดวงอาทิตย์ขนาดใหญ่จะตำหนิคุณสำหรับการสาบานนี้ พี่ชายถ้าคุณต้องการที่จะอยู่ในไฟแก๊สพูดอย่างชัดเจน ทำไมเบี่ยงเยอะจัง ฉันเชื่อมั่นในทหารผ่านศึกเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ ลูกน้องของลีลาคือใคร คุณกับฉันยังอ่อนโยน เจ้าบัวก่องคุณทำได้ เป็นคนยุ่งมาก ทำไมวันนี้คุณว่างมาหาฉัน ทำไมฉันไม่สามารถมานั่งกับคุณได้ ตอนนี้คุณเท่มา ไม่มีอะไรดึงลม วันนี้ฉันกังวล คุณเพิ่งเห็นอันตรายนี้เช่นกัน ไปนั่งทางนี้ มองยังไงก็ไม่เป็นแบบนั้น ฉันเคยยากจนมาก่อนแต่ตอนนี้ธุรกิจของฉันใหญ่ขึ้น ฝ่ายจันและฝ่ายจิงอี้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด โอ้พระเจ้าของฉันปวดหัวเมื่อฉันพูดถึงเรื่องนี้ ไม่ปวดหัวได้ไหม หลายคนยังคงเป็นคนโกง จัดการยากอยู่แล้ว ตอนนี้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ไม่แปลกหรอก โชคดีที่ฉันให้ฝ่าย ดับเบิลยู แก่คุณ ออกมากับจริง ไม่อย่างนั้นเจ้าเด็กแก่จะไปสวรรค์ไม่ได้ และนี่คือสิ่งที่พัฒนาขึ้น ไม่ต้องพูดถึงว่าเด็กแก่คนนี้มีความสามารถจริงๆ มันไม่ง่ายเลยที่จะทำสิ่งต่างๆ ยากทุกคน เจ้ากัวกองก็มีปัญหาเช่นกัน ใช่ตอนนี้ฉันปวดหัวแล้วที่ส่วนตัวล่ะ ฝ่าบาททรงฝากเรื่องนี้ไว้กับข้า พวกเขาจะไม่จากไป ปวดหัว ขาข้าวเหล่านี้ฟังผู้นำทั้งสอง ข่าวที่เราได้รับคือ ผู้นำสองคนนี้ต้องการเขียนเกี่ยวกับรัฐบาลมณฑลฉางอาน ปิดที่นั่งให้พวกเขา ไม่งั้นจะไม่ไปไหน อันที่จริงยกเว้นผู้นำสองคนของแก๊งผู้ลี้ภัยของพวกเขา คนอื่นนั้นต้องการจากไป ผสมกินรอตายในนั้น เสียใจแต่หัวหน้าไม่เห็นด้วย แก๊งมาสเตอร์เฟงช่วยฉันทำอะไรบางอย่างในวันพรุ่งนี้ เชิญผู้นำสองคนนั้นมาที่แก๊งขอทานของคุณ เรื่องนี้จัดการง่าย แต่คุณต้องรีบ เราก็ไม่บังคับคนเหมือนกัน ไม่ต้องกังวลนะคะ เร็วเร็วนี้ค่ะ สองชั่วโมงจะทำ นั่นไม่ใช่ปัญหา พรุ่งนี้ฉันจะทำสิ่งนี้ให้คุณ การพูดคุยกับคนฉลาดเป็นเรื่องง่าย อย่าพูดให้ชัด แค่พูดถึงมันสองครั้งแล้วคุณจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ เชียกัวกองหลงทางที่จะต้อนรับเขา ท่านหวู อย่าสุภาพระหว่างเรา ดิบเกินไป อาจารย์หวูก็อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยด้วย นั่นคือปราสาท ไม่ใช่เหรอ แก๊งน้ำมัน ถ้าเกลือไม่พอก็ฟังสองผู้นำ ผู้นำทั้งสองต้องการตำแหน่งอย่างเป็นทางการโดยตรง และบ้านหลังใหญ่สองหลัง สิ่งนี้สามารถสัญญากับพวกเขาได้ ถ้าเป็นแบบนี้หมด หลังจากนั้นจะมีผู้ลี้ภัย ให้ฉันโกรธเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ใหญ่มากสำหรับกินและดื่ม แถมยังกินไม่ดี ท่านหวูนี่เป็นเรื่องง่าย พรุ่งนี้ทำแบบนี้ ห้าร้อยห้าสิบห้าสูงอาเชียกัวกงกามิง ช่วงนี้ แต่มันไม่ดีสำหรับเด็กสองคนนี้ที่จะพูดคุย ทำให้พวกเขาตะลึงในวันพรุ่งนี้ อะไร ผู้ช่วยของคุณเชิญพี่น้องของเราไปทานอาหารเย็นเป็นการส่วนตัว แน่นอน ผู้ช่วยของเราได้เตรียมไวน์และอาหารไว้แล้ว รอสองคน สองหัวหน้ารีบไปกันเถอะ พี่ชายคนนี้ คุณอยู่ในแก๊งระดับไหน คุณเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้บนร่างกายของฉันไม่ได้ถูกหัก ยิ่งหัวเข็มขัดมากเท่าไหร่ระดับก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น มากสุดคือเก้าอ่ะปรากฏว่าพี่ชายเป็นผู้อาวุโสรุ่นที่เก้า ไม่เคารพไม่เคารพ เราตีกันตั้งแต่แรกเห็น ไม่เป็นไรที่จะคุยกับพวกคุณ อันที่จริงฉันเป็นหัวหน้าแก๊งและเป็นคนรับใช้ หัวหน้าแก๊งตอนนี้ทำงานเป็นรองหัวหน้าแก๊ง นี่ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ กระจายออกไปไม่ได้ ทุกคนต่ำต้อยและต่ำต้อยฮ่าฮ่า ผู้นำสองคนที่นี่ในค่ายผู้ลี้ภัยเพิ่งจากไป ไม่มีสิทธิ์มากับยาเมน ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณที่จะออกจากบ้าน คราวที่แล้วศาลก็ลำบากเหมือนกัน ไม่มีทางที่มันจะดีขึ้นในตอนนี้ มากับฉันทุกคน ส่วนได้เสียไม่สนใจ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด แค่พาพวกเขาไปที่โรงกระดาษ แกล้งขอทานทางนี้ เหล่าเฟิงคิดว่าเวลาใกล้จะหมดลงแล้ว รูปแบบการวาดภาพเปลี่ยนไป มันไม่เร็วเกินไป หัวหน้าสองพี่น้องควรกลับไปด้วย มีอะไรที่น่าทึ่ง ไม่ใช่แค่ขอทาน ตราบใดที่เราทำให้นัดบอดมั่นคง ยังกินเผ็ด วังชู่เติมเชื้อเพลิงให้กับความหึงหวง บอกสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ลี่เหลาเอ๋อไม่สามารถมีความสุขได้ ลูกเขยตัวเองเก่งจัง ไม่มีความสุขได้ไหม ไม่สามารถกำหนดทิศทางได้ เขาแก้ได้ในครั้งเดียว นอกจากนี้เขายังรับสมัครคนงานในโรงงานกระดาษด้วย เต็มหรือเด็กคนนี้มีความสามารถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบว่าคุณเป็นเท็จ แค่มีความสามารถ ทำดีกับลูกในอนาคต ฉันถูกวัด ยังคงทำผิดพลาดนี้ ผู้ชายคนนี้ก็เต็มไปด้วยกระดาษและเขาควรจะใช้เงินเป็นจำนวนมากใช่ไหม กองกระดาษที่เด็กคนต่อไปทำครั้งที่แล้ว ตัวเองไม่ได้อะไรมาก ชายชราเหล่านั้นจำคำศัพท์ไม่ได้ทั้งหมด ยังชี้ปืนกับตัวเอง มันเกินไปแล้ว ดูกระดาษก็หมด ได้เวลาเตือนเด็กคนนี้ให้ก้าวขึ้นการผลิต จงทายมาจากไหน นักเรียนยีซีคูมาจากนอกเมือง กล้าถามจ้องทันหนึ่ง กระดาษนี้เป็นบทที่ห้าเซนจริงๆเหรอ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริง จำกัดสิบแผ่นต่อคน คุณมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่ขายให้คุณมากนัก งั้นต้องรีบไปต่อคิวด้วยนะคะ พี่จางไปช่วยพี่ชายฉัน แก่แล้วเขาเป็นอะไร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน พ่อของฉันโกรธมากเมื่อเขากลับมาจากข้างนอก ให้พ่อบ้านไปเอาพี่กลับ ทันทีที่พี่ชายของฉันกลับมา พ่อของฉันก็เริ่มฆ่ามันจริงๆ